นำใบไม้ด่างอันนี้แหละมาต้ม การทดลองนี้ขอเป็นการสาธิตเนื่องจากว่าอันตรายนะคะเอาใบไม้ด่างใส่ลงไป จับเวลา เขาบอกว่าให้ต้มกี่นาทีจ๊ะ2 ถึง 3 นาทีจับเวลาในระหว่างที่จับเวลาไปนี้ หนูอย่าลืมวาดภาพลงไปนะคะ วาดภาพใบไม้ด่างเมื่อสักครู่นี้2 ถึง 3 นาที ยังไม่2นะคะยังไม่2นักเรียนบอกว่ามีนักเรียนบางรุ่นพอดูคุณครูทำแล้วเอาไปทำที่บ้านเอาแก้วน้ำของคุณแม่มาต้มปรากฏว่าแตก บาดเลือดออกเต็มเลย แก้ว ในห้องวิทยาศาสตร์ที่ใช้ปฏิบัติการนี้สามารถทนความร้อนได้มากกว่า100องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นมันจะไม่แตกนะคะไม่แตกแต่ถ้าใช้แก้วธรรมดาตามบ้านนั้นแตกนะแตก2 ถึง 3 นาทีต้มตอนนี้นักเรียนจะเห็นว่าเขาเดือดปุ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 ดเลย เวลาที่เราต้มเราจะต้องหันปากภาชนะไปทางที่ไม่มีคนอยู่ นะคะเพราะถ้าเกิดกระเด็นนั้นจะได้กระเด็นไปในทิศทางที่ไม่มีคน อยู่นะคะ ตอนนี้2 ถึง 3 นาทีหรือยังยังนะคะ บางคนสังเกตเห็นว่าน้ำในบีกเกอร์นั้นเริ่มมีสีอะไรจ๊ะ สีเขียวตอนนี้เวลาเพิ่งผ่านไปแค่1 นาที ขออีก1 นาที วาดรูปหรือยังวาดรูปหรือยัง อีกแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือข้อที่ 2 ข้อ 3 หลังจากนี้ให้ใส่ใบพืชที่ต้มแล้วลงในหลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ 95% แล้วต้มหลอดดังกล่าวต่อไปในน้ำร้อนจนใบซีดขาว เราก็เอามาใกล้ๆ เอาอะไรมาใกล้ๆคะ เวลาเราต้ม เราต้องเปิดฝาจุกออก ตอนนี้ถึงเวลา2 นาทีแล้วเราก็จะหยิบใบออกนะคะ หยิบใบออก ใส่ลงไป ในหลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ 95% อยู่ เอาเขี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงไปต้มจนใบซีดขาวเราลองดูก่อนว่าน้ำในนี้มีสีอะไรไหม มีสีอะไรไหมคะไม่มีนะขาวใสต้มนะ ต้ม ไม่แตกเหรอเพื่อนถาม ไม่แตกเพราะว่าเป็นแก้วที่มีความทนไฟนะคะ จะสังเกตเห็นว่าคุณครูหันปากหลอดมาทางทิศทางที่ไม่มี คนอยู่ แตงโมไอ้ตัวเล็ก ไปที่ห้องวิทยาศาสตร์ให้หน่อย มันจะ ไปเริ่ม ต่อไป จนใบซีดขาวแต่เวลาของเราอาจจะต้องตัดลงนะคะเราก็เลยจะใช้เท่านี้นะคะใช้เท่านี้ เอาละ ต้มแล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ เอาไปล้างใช่ไหมคะเอาใบออกมาแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า เราก็ บีเกอร์ จุ่มลงไปในน้ำ จุ่มลงไปในน้ำซีดเลยไหมคะนักเรียนดูน้ำดูใบ ขาวซีด ถ้าต้มนานกว่านี้หมดสีไหมคะเนี่ย หมดน่าจะหมดเลยใช่ไหมคะ น่าจะหมดเลย ล้างน้ำแล้วทำอะไรอีก ล้างน้ำแล้วก็เอาใบนั้นขึ้นมาทำอะไรคะ หยดด้วยสารละลายไอโอดีนตอนนี้เราล้างแล้วเราก็จะหยิบใบ วางลงนะคะ เมื่อกี้นี้ตอนแรกเราวางรูปร่างลักษณะนี้ใช่ไหมคะ ตอนก่อนตอนหลังก็จะวางแบบนี้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็จะเอาไปหยดด้วยสารละลายอะไรคะ ไอโอดีนนะคะหยดด้วยสารละลายไอโอดีนเดี๋ยวจะเอาไปให้นักเรียนดูใกล้ๆตรงนู้นนะคะ อันนี้ภาพเก่า ขอคุณแอนขอภาพเก่าได้ไหมคะ ภาพที่ฟีดไว้อันเก่า โอ้นะคะอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูที่วิชวลนะคะ เราจะใช้ไอโอดีน หยดลงไป นะคะ เราจะใช้ไอโอดีนหยดลงไป เมื่อกี้เราวาดภาพก่อนการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะ ภาพเป็นแบบนี้เลยตอนนี้เราใช้ไอโอดีนหยดลงไป 1 2 3สัก5หยดแล้วเราก็นำเอาแท่งแก้วใช่ไหมคะ เกลี่ยไปให้ทั่ว เกลี่ยสารละลายไอโอดีนไปให้ทั่วใบเลย ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งรอดูการเปลี่ยนแปลง ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือไม่ เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือไม่โอ้เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว กลายเป็นสีอะไรแล้วคะ
สีดำ
อ่ะลองไปดู คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบพืช มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ มองดูใกล้ๆ
สี
มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
มี
ตอบวิทยวัฒน์ลองตอบคุณครูถามว่าเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบพืชมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ
เป็นสีม่วงคำ
สีม่วงค้ำจนถึงสีน้ำเงินเข้มส่วนใดที่เป็นสีม่วงค้ำ
ข้าง
ข้างที่เคยเป็นสีใดมาก่อน
สีเขียว
มันเปลี่ยนแปลงด้านที่ใบเคยเป็นสีเขียวมาก่อนเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสี
สีเขียว ม่วงคำ
น้ำเงินเข้มเลยดำเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ดำเลยและส่วนด้านใบที่เป็นสีขาวล่ะ เปลี่ยนแปลงไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ยังคงเป็นสีอะไรเหมือนเดิม สีของ
ที่สอง
สารละลายไอโอดีนที่หยดลงไปเหมือนเดิมอ้าววาดรูปนี้ลงไปค่ะ
เหมือนเดิม
วาดรูปนี้ลงไป วาดรูปนี้ลงไปในหลังการทดลอง วันนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าการทดลองของเรา ขลุกขลักไปนิดนึงแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นักเรียนในห้องออกอากาศเงียบกันหมดเลยเพราะว่าตื่นเต้น ครูแนนก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อันนี้ความจริงอันนี้เป็นของเด็กหญิงแนนซี่เด็กหญิงแนนซี่เนี่ยทำผิดใช่ไหมคะไม่ยอมวาดไว้ก่อน เดี๋ยวขอฟีดภาพนี้ไว้แป๊บหนึ่งค่ะ วาดแล้ววาดแล้วยังคะ วาดแล้วก็ระบายสีด้วย ตามที่นักเรียนเห็น ได้ไหมคะ ได้แล้วนะคะอย่างนี้ คุณครูก็อยากจะถามต่อไปอีกว่าจากคำถามข้อที่2บริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงน่าจะมีสารประเภทใด บริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือบริเวณที่มีสีอะไรคะ สีเขียวเปลี่ยนจากสีเขียวเดิมเปลี่ยนสีของสารละลายไอโอดีนเป็นสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมคะ บริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงน่าจะมีสารประเภทใด มีสารประเภทใดอยู่ ตอบเลยว่าสารประเภทนั้นก็คือ แป้งและบริเวณนั้นเคยมีสีอะไรมาก่อน สีเขียวแสดงว่าพืชนั้นจะมีการสร้างอาหารประเภทแป้งอยู่ตรงบริเวณที่มีสี เขียวนั่นเองเป็นข้อสรุปผลการทดลองในวันนี้นะคะ สรุปผลการทดลองใบทำหน้าที่สร้างอาหารบริเวณที่มีสีเขียวหรือคลอโรฟิลล์จะมีแป้งอยู่ ส่วนสีเขียวของพืชเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ส่วนสีเขียวของพืชเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเอง อันนี้แสดงว่าจริงอย่างที่ตำราบอกเอาไว้ไหมคะ จริงตำราได้กล่าวเอาไว้ว่า ส่วนของพืช สร้างอาหารได้ที่ใบและสิ่งที่สร้างได้ก็คือ น้ำตาลไม่ใช่แป้งแต่น้ำตาลนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นแป้งทีหลังนักเรียนดูหลอดทดลองหลอดนี้ค่ะที่เราได้ ต้มใบพืชลงไปปรากฏว่ามีสีอะไรอยู่เต็มเลยคะ สีเขียว ใช่หรือไม่เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันมีสีอะไรคะ มีสีเขียวอยู่เต็มหลอดเลยสีเขียวที่ออกมานี้คือเป็นส่วนของอะไรคะ เป็นส่วนของคลอโรฟิลล์นี่ในน้ำคลอโรฟิลล์ เดี๋ยวนี้นิยมดื่มน้ำอะไรคะ น้ำคลอโรฟิลล์ซึ่งมีสีเขียวส่วนสีเขียวที่อยู่ในเอทิลแอลกอฮอล์นี้ก็คือส่วนของคลอโรฟิลล์ในใบของชบาด่างนั่นเองเอาละ เราไปเขียนข้อสรุปลงไป บันทึกผลลงไป ทั้งต้นทางและนักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทางนะคะ จากการทำการทดลองในวันนี้ใบนั้นทำหน้าที่สร้างอาหารบริเวณที่มีสีเขียวนะคะสร้างอาหารตรงบริเวณที่มีสีเขียวหรือตรงที่มีส่วนของคลอโรฟิลล์จะมีแป้งอยู่ นะคะจะมีแป้งอยู่ สารอาหารที่ใบสร้างขึ้นก็คือแป้งแต่ก่อนที่มันจะเป็นแป้งมันจะเป็นน้ำตาลก่อนน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นแป้งนะคะน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นแป้งในใบพืชโอ้ เอาละ ได้ไหมคะ เราเขียนข้อสรุปลงไปทั้งต้นทางและนักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทาง เป็นแบบคุณครูนี่หรือเปล่าลองเดี๋ยวลองมาดู นะคะที่แบบบันทึก อย่างนี้ไหมคะ เหมือนกันไหมคะ แต่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีอะไร สีดำนั่นเองนะคะและอย่าลืมบันทึกผลการทดลองสรุปผลลงไปด้วยนะคะเอาละ เดี๋ยวให้ความรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะให้ความรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งไปที่สไลด์นะคะสารสีเขียวในใบพืชเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์